ก็จะพามาเที่ยวสวนสาธารณะ กัน รอโหลดแป๊บหนึ่ง เพราะคอมมันแหลก จะพาไปดูร้านอลินด้วย แหลกมากมายเลยคอมนี้ แต่รอแป๊บนึง มันก็จะดูดีเองแหละ นี้ผมก็จะมา พาเที่ยวสวนสาธารณะกันนะครับ ก็พามาดูกันนิดนึง ไม่มีอะไรมาก ไอ้ที่เพราะไม่มีเสียงพวกเทลก็เพราะ ผมไม่ได้เปิดนะครับ แล้วก็พากันไปดู กิวหรือกินเนี่ยแหละครับ มันจะมีให้เลือกเป็นเจี๊ยบ เท้า ถุงเท้า แตะ บูท บูทปีก เท้ามาร เท้าเทพ แค่นี้แหละครับ แล้วก็มีอีกเยอะ ชื่อกินก็จะให้เขียนชื่อกินไปไป ผมขี้เกียจเขียน ส่วนชื่อหัวหน้า ก็ ก็ อืม ให้เหมือนเขียนชื่อหัวหน้ากินเอาไว้ แล้วก็กดค้นหา อย่างนี้สมมติว่าเขียนโมโมไปเถอะ มันก็จะไม่มีไง อืม แล้วก็ พาไปเที่ยวชมอันนี้ เอาไหน อันนี้ เอาไหน เลือกอันนี้ดีกว่า เพราะไม่มีเสียงตอบรับหรอก เอาอีกดีกว่า หยิบมา เอาไหน เอาตรงกลาง เราก็ มีแค่นี้นะครับ เพราะร้านนี้มันนั้น เราก็จะมาดูของใหม่กันนะครับ อันนี้มันไม่มีแลกเปลี่ยนแล้วมั้ง คงไม่มีแล้ว โฮวอนตัวที่หนึ่งก็เป็นแบบนี้ หมิงหมิง พาด้าก็มีชุดใหม่แค่นี้ ส่วนชุดนี้ก็เป็นงี้นะครับ แล้วก็มีชุดแมวกาย วันที่สิบสี่ยูกิก็จะมาขายกันแล้ว ส่วนคุโระก็น่าจะเดือนหน้าหรือไงก็ไม่รู้ ก็รอดูกันนะครับ เราก็จะไปดู อืม เป็น เราก็จะมาดูอันนี้ ลุงเขาจะ นี้ผมจะอ่านให้ฟัง เมื่อทำการเชื่อมต่อเกมทุกๆหนึ่งชั่วโมง จะได้รับค้อนฟรีครั้งละหนึ่งอัน หนึ่งคนในหนึ่งวันเท่านั้น จะสามารถรับค้อนฟรีจำนวนสามอัน เพราะฉะนั้นก็มาหาค่าทุกๆวันสิ รับรองได้แน่นอน แต่ตอนนี้ผมยังเหลือห้าสิบสอง ห้าสิบสองนาที ก็เลยยังรับไม่ได้ ยังรับค้อนไม่ได้ อืม เรื่องอันนี้ก็มีผมใหม่เหมือนกัน อันนี้ ผมนี้ ผมนี้ แต่มันเป็นผมตั้งนานแล้ว แล้วก็ชุดนี้ ชุดนี้นะ แล้วก็กางเกงนี้กับกางเกงนี้ แล้วก็ช่อชัยพฤกษ์กับ นี้นี้ แล้วก็หน้ากากนี้ หน้ากากขั้นหนึ่ง ปีเอโลขั้นหนึ่งกับขั้นสอง แล้วก็ รองเท้าไฟกับรองเท้านี้ แล้วก็ รองเท้าไฟสีฟ้า แล้วก็ รองเท้าปีเอโลขั้น ขั้นหนึ่งสีแดง ส่วนขั้นสองก็สีดำ แล้วก็มีอันนี้มาใหม่ ผ้าพันคอ ผ้าพันคอไฟสีดำ ส่วนอันนี้อะไรเนี่ย คูปอง คูปอง Perfect Shadow มัฟ อ่านไม่ออก ส่วนอันนี้ก็เป็นผ้าพันคอไฟ ผ้าพันคอไฟสีขาว ส่วนอันนี้ก็ คู่มือผ้าพันคอไฟสีฟ้าในน้ำในตำนาน ส่วน ถุงมือก็มาใหม่ เป็นอันนี้ขั้นหนึ่งกับขั้นสองก็ที่ว่ากัน แล้วก็อันนี้ อันกำไลอัญมณีสีน้ำเงิน เพิ่มโชคบวกยี่สิบ ขั้นสองสีแดง โชคบวกสามสิบ ไดมอนด์เขียว โชคบวกสี่สิบ ไดมอนด์ขาว โชคบวกห้าสิบ ส่วนปีกก็มาใหม่เหมือนกัน ปีกก็จะเป็นแบบ อืม เป็นปีกไฟสีดำมันเป็นเซต แล้วก็ปีกไฟสีขาว แล้วก็ปีกไฟสีฟ้า สัตว์เลี้ยงก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมจะใส่เซตไฟให้ดูนะครับ ถ้า พูดไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะเพิ่งถ่ายครั้งแรก ก็ช่วยๆกดไลค์หน่อยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้ต่อไปก็เป็นแบบนี้ ท่อนคอไฟสีฟ้า แล้วก็ นี่ ไม่ใช่ นี่ก็คือเซตผ้าพันคอไฟสีดำ อืม ลืมเปลี่ยนผ้าพันคอ ลืมลืมลืม อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปดู ดู เอ่อ ดู แป๊บหนึ่งนะครับ ไปหาอีทึน ผู้ชาญฉลาด เอ๊ะ ไม่ใช่ ไปหาฟาร์มอะไรก่อน ปีโลฟาร์ม เราก็แลกเปลี่ยนไปเลย อ้าว ไม่เพียงพอดิ อันนี้คืออันนั้นกาบ รหัสกาบ แล้วก็มาหาอีทึนกัน อีทึนผู้ชาญฉลาด อันนี้ก็คือวัตถุดิบ เทพ ถ้าเกิดเรามีขั้นหนึ่งก็จะเป็นชุดแบบขั้นหนึ่งเทพ เทพ เราต้องเก็บการ์ดให้หมด แล้วก็ต้องเก็บ อืม เดี๋ยวก่อนนะ คิดตันเทพมันสองก็สามสี่ก็อันนั้นไปเลย มารก็เหมือนกันต้องเก็บให้ได้ มันจะมีช่วยเหลือบอกก็ดูเอานะครับ แล้วก็กดผสมถ้าเกิดได้หมดแล้ว ส่วนถ้าเกิดเราทำสำเร็จแล้วเราก็มาทำแบบนี้เลย แล้วก็ถ้าเกิดเราจะขายก็ทางที่ดีอย่าขายเลยดีกว่าครับ เพราะว่ามันได้เงินน้อย อันนึงก็ห้าสิบบาทเองครับ อืมแล้วใครมาเต้นอยู่นี้ <laughs> เราก็จะไปดูตรงนี้กันนะครับ มีเอ่อ มีดนตรีอยู่ มีดนตรีอยู่ โดเรมีฟาโลลาซีโด อ๋อไม่มีโด อันนี้ก็เหลือเจ็ดนาทีเจ็ดนาที ไม่เล่นปัญญาเหรอละ อันนี้ก็จะเป็นร้านมินิเกมนะครับ มีป้ายอยู่เป็นรูปจอยเกม เราก็ไปทางนู้นเลย แต่ผมไม่เล่น เพราะมันกาก เพราะเวลาผมเล่นมันจะกาก คาบักไหม คาบัก คาด้า อ้าว บักไม่ได้ อ่า โอ้ เสียดาย อืม มีอะไรอีกนะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันวันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาใหม่ บ๊ายบาย